สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาคือเก่าครับผม ครับ มันมียาวประมาณ 40 เซนนะครับ ความยาวนะครับ ความกว้างครับ ความกว้างประมาณ 20 เซนครับ ครับ ยาวนะครับผม ถึงกอไผ่ครับ นี่ครับ ครับ ถึงกอไผ่เลยครับ ยืนอยู่บนยอดไผ่แค่เลยครับ มา นี่ครับ มองไปเห็นนะ กอไผ่ทางนอกนะครับ นี่คือเบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังนะครับ กว่าจะขึ้นมาได้ครับผม นะครับ กว่าจะขึ้นมาได้นะครับ ต้องอาศัยไม้ยูคานะครับ ฮังใหญ่ยาวครับผม ช่วงนี้จะหายากจักหน่อยนะครับ หน้าแล้งนะครับ คนก็ออกหาล่าผึ้งหาล่ามิ้มหลายเนาะครับ นี่เลยครับ ผมขอบคุณพี่น้องกันแล้วกันเด้อนะครับ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยเนาะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ คนจริงใจกันแล้วกันครับผม นะครับ เอฟซีแต่มึงนะครับ โอ้ย เนี่ยครับผม ครับ นี่เลยครับผม ซึ่งกอไผ่ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งครับ กว่าสิถาง กว่าสิบูขึ้นมาได้นะครับผม อยู่ดีมีแฮงนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยกันแล้วกันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ติดตามคลิปต่อไปนะครับ กดติดตามคลิปต่อไปผม สวัสดีครับ